ได้สมัครรักใคร่ก็ได้ตกลงปลงแต่งกันในวันนี้ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่จงรับรู้รับทราบนะครับ วันนี้ก็พร้อมที่ทุกอย่างสำหรับเงินทองของมั่นสินสอดทองมั่นทองเท้าก็นำมาพร้อมหมดแล้วนะครับก็ขออนุโมทนา
บัดนี้ก็สิเว้าเรื่องสินสอดเด้อ อันเรื่องสินสอดเนี่ยกับว่าท่านมีผู้ฮู้ดอกกะที่ฮู้กับฮู้ช่วงนี้แหละเพราะว่ามื้อนี้ทั้งขอทั้งผูกเบิดทุกอย่าง สินสอดของนางวิไลวรรณ ธรรมวัฒน์เนี่ยกับสามแสนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทถือบอพ่อแม่พี่น้องสองก้ามสองฝ่าย ทองสองบาทถือต้องนอกเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้นำมาครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่างบาทนี้ก็สิตรวจสอบเบิ่งคือว่าเพิ่นว่าได้มาแต่ว่าท่านเห็นโตบ่โตเงินโตทองเออก็เอาหยังมาปูขึ้นแล้วก็นับให้มันถูกต้องเพิ่นสิตัวหรือบ่ตัวกับผู้มือนี่ล่ะ
อันอันเสียใครเอาแน่เด้อตรงนี้ ดอกเสียใครว่าตัวใดเงินตัวใดทองใครว่ายกสลักว่าถือก็เสียของเด้อ
เอาผ้าเอาหยังมาปู คือ